สวัสดีค่ะ นะที่นี่ก็คือออโต้มาร์ทนะคะ มุกค่ะ
ออมแอมค่ะ
ออมแอมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของระบบแอร์นะคะ บางคนมีคำถามมากมายเนี่ยแอร์ไม่เย็น แอร์ไม่ฉ่ำ แอร์มีแต่ลมนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างคะ
อาจจะเกิดการอุดตันของกรองแอร์ได้ค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมคะพี่ใช่ค่ะที่น้องมุกกันอยู่ก็
ค่ะ ใช่พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะเออ ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำยาแอร์ใช่ป่ะ
ค่ะ น้ำยาแอร์ค่ะ
ถ้ารั่ววิธีการดูเราจะตรวจเช็คได้อย่างไรบ้างคะ
ก็วิธีตรวจเช็คง่ายๆเลยนะคะเบื้องต้นเลยก็คือไปดูที่สายสายแอร์ก่อนค่ะ
ใช่ท่อแอร์เนาะ
ท่อแอร์ค่ะแล้วเราก็ตีน้ำสบู่แล้วก็เอาไปลูบที่สายอะค่ะเราก็
สตาร์ทรถ
เอาไปชโลม
เปิดแอร์เอาไปชโลม
ใช่ สตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์ค่ะดูดูว่าไอ้ฟองฟอดๆอะมันขึ้นตรงไหนมันก็อาจจะเป็นปริตรงนั้นได้อะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะวิธีการที่จะตรวจเช็คว่าน้ำยาแอร์รั่วหรือไม่รั่วง่ายๆก็คือลำดับหนึ่งเอาน้ำสบู่ค่ะตีฟองนะคะลำดับที่สองนำไปทำอะไรคะ
นำไปชโลมค่ะที่สายค่ะก็สตาร์ทรถเปิดแอร์
ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงคะตรงไหนมีปริหรือเปล่า
มันก็จะมีฟองปุดๆๆๆขึ้นมา
ใช่เนื่องจากว่าตรงนั้นมีรอยปริเนาะมันก็จะแรงดันจากสายมันก็จะขึ้นมานะคะอันนี้วิธีง่ายๆเลยเบื้องต้นนะคะลำดับต่อไปอาจจะเกิดขึ้นจากแผงคอยแอร์คอมแอร์คลัตช์คอมแอร์นะคะลูกสูบหลวมก็มีสายพานหย่อนก็มีนะสายพานแอร์นะคะมันหย่อนไป
ใช่ ค่ะ
blower แอร์วาล์ว dryer อุ้ยอุปกรณ์แอร์จริงๆมีเยอะมากๆนะคะที่ที่ที่คือจะแบบถ้ามันพังอ่ะก็แน่นอนเกิดความไม่เย็นเกิดขึ้นแน่นอนแล้วถ้าไม่เย็นในหน้านี้มันไม่โอเคนะคะซึ่งแน่นอนอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะมักจะเสียบ่อยเหมือนกันเพราะว่าบ้านเราร้อนนะคะนะคะเราก็จะแนะนำให้ใช้ยี่ห้อที่ทนหน่อยนะคะจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนหลายครั้งเนาะโอเคแล้วก็จริงๆแล้วอะค่ะทั้งหมดทั้งปวงที่พูดมานะคะถ้าเกิดอาการที่ว่าความร้อนขึ้นเนาะอากาศมันร้อนความร้อนขึ้นไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตามนะคะอันนี้สิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเป็นความความเบื้องต้นความรู้เบื้องต้นเท่านั้นเองที่อาจจะสามารถตรวจเช็คได้เองนะคะแล้วก็อันดับสองคือว่าแน่นอนพออากาศร้อนแอร์ไม่เย็นมันมีผลแน่นอนนะคะการทำงานหนักของเครื่องยนต์ใดๆนะคะทางออกของเราค่ะคำตอบสุดท้ายเราคือ
ใช่ค่ะเยอะมาก ตรวจเช็ค
ตรวจเช็คค่ะ
ระบบแอร์
ใช่คำตอบสุดท้ายของ <laughs> ของปัญหาทุกอย่างคำตอบสุดท้ายของปัญหาทุกอย่างที่เรากล่าวมานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบหม้อน้ำหรือระบบแอร์เองนะคะ
ก็แนะนำให้ตรวจเช็คดีกว่า
ตรวจเช็คดีที่สุดนะคะซึ่งที่ออโต้มาร์ทของเรานะคะก็มีบริการตรวจเช็คเหล่านี้ด้วยนะคะระบบแอร์เราตรวจเช็คเริ่มต้นที่
สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
สองร้อยบาทเท่านั้นเออราคาแบบว่าราคาดีสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จองคิวกันเข้ามานะคะวิธีการจองคิวของเราง่ายๆค่ะสามารถโทรมาก็ได้หรือว่า add ไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็ Facebook มานะคะทางแอดมินของเราอะค่ะก็จะทำการจองคิวให้นะคะยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะทั้งมุกและก็แอมก็ขอลาไปก่อนนะวันนี้นะคะโอเควันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย